สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่คอกน้องบีมครับบ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับพ่อน้องบีมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แนะนำทักทายสวัสดีปีใหม่พ่อแม่พี่น้องเขาเนี่ยครับ
จ้าสวัสดีปีใหม่นะจ้าพี่พ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็เป็นคอกน้องบีมจ้า
คอกน้องบีม
แม่จ้า
โดนๆจังสิได้มาเทียครับ <laughs> เอาครับเมียนี่มื้อนี้มาแบ่งตัวครับมื้อนี้
มื้อนี้มีหลายโตหลายรายการเลยจ้า
หลายครับรอติดตามชมให้จบคลิปเลยครับ
แม่จ้า
นี่ราคาเกษตรกรยันควายงามควายไม่บอกเป็นพันยังตัวแรกนี่ครับอ่างใหญ่แห้งครับไรอย่างไรครับ
ตัวนี้เป็นแม่ทองนะจ้า ตัวนี้เป็นลูกของกล้วยน้องบัวจ้ะ
กล้วยหนองบัว
แม่จ้ะ
ท้องตัวใดครับ
ท้องกับพ่อเพชรลำโขงนะจ้ะ
โอ้โหใส่กับเจ้าเพชรลำโขงครับ ได้จักเดือนแล้วครับอ้างครับอ้างเนี่ยแต่
ท้องได้ 6 เดือนแล้วจ้ะ
6 เดือนแล้ว
แม่จ้ะ
ตั้ง6 เดือนยังซ้ำนี่ครับ สูงเท่าไหร่ครับ
แม่นี่เพิ่นสูงอยู่ที่140บวกลบจ้ะ
140ครับเบิ้งครับความอ้างของเพิ่น อ่างหนาครับดีครับเบิ้งเอิกมะพร้าวว่างขาช่วงยืนครับไหล่หนากว้าง
จ้ะ
วงเขาตกขั้นซ้อนสวยอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนเลยครับตัวนี้ อ่างครับเอายางเลยครับ
ยางชู
6 เดือนนึงครับนี่ครับเบิ้ง แดดเท้าบดนะครับเบิ้งฟาดอ่างยาวหนาลึก ยางเลยครับไง นี่ครับ เบิ้งครับให้เบิ้งเดินทางหนาไปเลยครับว่าให้เบิ้ง เดินตรงไปเลยไม่ต้องวนครับ จะเบิ้งท้ายเต็มๆครับเบิ้งท้ายเต็มๆเดินไปพุ่นเดินตรงพ้นทางพุ่นครับหันหน้าไปพุ่น
มาลูกมา
เบิ้งครับ อ่างมากๆ
หูจ้ะเชื่องจ้ะแม่นี่
เอายางไปพุ่นครับยางตรงลงไปพุ่นจะเบิ้งบั้นท้ายเพิ่น ว่าท้ายกับกวางครับอ่าง พุ่นนะครับ โอ้โห วันองค์แดงครับ <laughs> องค์มังกรหน่อยไหมครับโอ้ยเบิ้ง นี่คือภาพวิดีโอด้วยครับเบิ้งภาพนิ่งเพราะจะได้ขยายได้ครับ อ้างมากๆ <coughs>
ถ้าใกล้จะคลอดอีกว่าแม่นท้องมันสิลากดินพุ่นบ่จ้ะ
ทองครับ เมียนครับตอนนี้ก็หอดหัวเข้าแล้วครับ เอายกครับ งามครับแม่นี่ <coughs> แบงค์เท่าไหร่ครับแม่นี่
ตัวนี้เปิดไว้ที่ 109,000 บาทจ้ะ
ปาดอ่างใหญ่ขนาดนี้ครับสูง140ครับทอง6 เดือน
แม่จ้ะ
กับเจ้าเพชรลำโขง ถือว่าราคานี่ถือว่าพอซื้อมากๆพอซื้อครับ
จ้ะแม่นี่มีลูกมาแล้ว2ตัวเด้อจ้ะ
เพราะว่ามันอ่างใหญ่ อ๋อลูกสามในท้อง
แม่จ้ะลูกตัวที่สามยังไม่ท้องจ้ะ
กำลังดีครับกำลังดี อ่างมากๆครับตัวนี้ หายมาเบื้องตัวจริงนะครับผมการันตีเลยว่างามกว่าในกล้อง
แม่จ้ะ
อันนี้เขาบ่มีแดดครับบ่มีแดดนี่ครับเอายืนนะละนิ่งๆนิ่งนี่ครับโอ้โหสวยครับ เบิ้งครับ น้ำเนื้อลำตัวเลี่ยมโตดีมากๆครับ
แต่ว่าแม่นี่ส่งลูกนี่ เขาว่าราคาเป็นแสนคือนะจ๊ะเพิ่นขายมา
ก้อนหนานี่เนาะครับ
แม่จ้ะ
เดี๋ยวเขาเก็บภาพนิ่งนิดนึงครับ
<laughs> ทรงลูกนี่เด็ดขาดจ้ะแม่นี่
โอ้งามครับตาเมียเป็นยังขนาดนี้ครับเบิ้ง
จ้ะ
หูเชียงครับเบื้องหน้าครับ อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนวงเขาตกขั้นซ้อนครับเบิ้งครับ ที่เด็ดเท่าครับมือนี่ในเบิ้งโดนๆจังหน่อย
ราคานี่ก็ต่อรองกันได้คือเก่าจ้ะและที่สำคัญก็จะส่งให้ฟรีจ้ะ
จัดส่งฟรีพร้อมครับ
แม่นจ้ะแถมเสือแถมมักกะลิงคือเก่าละจ้ะ
นี่ครับโปรโมชั่นทั้งคอกน้องบีมครับ
<laughs>
โอเคครับตัวต่อไปเลยครับ
จ้ะ
ครับตัวที่สองเขาอะไรอย่างไรครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวของพ่อเบิ่มพันล้านนะจ้ะ
ว่าวันตัวผู้
ตัวแม่จ้ะตัวนี้
ตัวเมียหูหน้าตา งามเลย
จ้ะ
ลูกเบิ่มพันล้าน
แม่นจ้ะ
จักเดือนครับนี่
อายุได้แค่20 เดือนจ้ะ
20 เดือนกำลังเป็นสาวสาวหน่อย
แม่นจ้ะ สาวหน่อยฟันน้ำนมจ้ะ
เบิ้งครับหน้าตาอัตลักษณ์เนื้อหนังมาเต็มเลยครับ
จ้ะ
สายเบิ่มบ้องห่วง
แม่นจ้ะมีใบเกิดนะจ้ะ
นี่ครับ สาวน้อย20 เดือนครับ
จ้ะใบเกิดครบจ้ะ
ยืนดีเชิดดีหัวโหนก นี่ครับวงเขาสวย อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนกระดูกแข้งขาใหญ่เอาครับยางเบิ้งด้านข้างนะครับบัดนี้
ยัง นางลูกยัง
สายเบิ่มครับบ้องห่วงเรื่องเนื้อเรื่องหนังอยู่แล้วครับ
แม่นจ้ะ
กระดูกเรื่องเนื้อเรื่องหนังมาเต็มอยู่แล้วครับ นี่ครับเบิ้ง เงาหางใหญ่มากๆพูดนะครับเงาหางเบิ้ง ไทยก็สวย พูดนะครับหางเงาเลยคอบางหลายเลยครับ หางยางครับยางโชว์โตเลย
หายากปะลูกปะ
เพื่อต้องการ สาวน้อยไปเลี้ยงล้อผสมกับบางตัวก็ขึ้นตั้งแต่20 เดือนปีละครับไป
แม่นจ้ะ
ตัวหันขึ้นแล้วก็ป้อมจับสัตว์ก็ผสมได้เลยครับ พันธุกรรมเบิ่มให้เนื้อให้หนังให้กระดูกอยู่แล้วครับ สายอีสานเขามาสายนี้อยู่แล้วครับเนื้อหนังต้องมาก่อน นี่ครับยืนหันละสวยครับ
ปึ๊บ
นี่ครับงามแบงค์ก็ได้ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไปที่ 89,000 บาทจ้ะ
89,000ครับ
แม่นจ้ะ
ถามส่วนสูงมันก็สูงเท่าไหร่
ส้นสูงอยู่ที่136บวกลบจ้ะ
136ครับเบิ้งเลี่ยมเนี่ยเริ่มโตโหครับ นี่ครับเบิ้ง งามเลยครับนี่ สาวฟันน้ำนม
จ้ะเอาไปพัฒนาอีกจักหน่อยนี่ไปประกวดได้เลยจ้ะแม่นี่
นี่ครับเอาไปเลี้ยงไป นั่นจังน้อยครับเข้าสนามได้เลยครับ ยืนดีครับยืนดีอย่างหนึ่งเริ่มเนื้อเริ่มโตดีเลยครับงาม โอเคครับตัวต่อไปครับ
จ้ะ
ตัวที่3ครับไรอย่างไรครับ
จ้ะตัวนี้เป็นแม่ทองจ้ะแม่ทองกับพ่อสร้างอุดรจ้ะ
โอ้ ยืนเชิดดีแท้สูงเท่าไหร่ครับนี่
สูง141บวกลบจ้ะ
โอ้ยยืนครับทอกันน้องบีมเลย มันยืนดีครับยืนดีตัวดีตัวหนาตัวอ้างเลยครับ
จ้ะ
ท้องจักเดือนก่อน
ท้องได้6 เดือนจ้ะ
6 เดือนแล้ว
จ้ะ
หน้าตาทางเขาอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนครับ เบิ้งครับช่วงทายืน ตับไหลขาดขาที่ขางเอา
จ้ะ
หวงครับ
เอาลูกปะ
สูง 141 ครับเบิ้งความยาวของเพิ่นบัดนี้ท้อง6
หู้จ้ะหู้เชื่องทุกโตจ้ะ
เดือนแล้วครับ โอ้ยผลสูงยาว นี่ครับเอายางเลยครับ
มาลูกปะ ควายอยู่นี่ตรวจท้องให้สุดโตจ้ะเอาหมอมาอัลตราซาวด์ให้เรียบร้อยจ้ะ
หมอประจำคอกคนนี้หมอประจำคอกครับมีเครื่องตาสาวพร้อม
แม่นจ้ะ
ชัดเจนครับห่วงครับ ท้องคือท้องครับมีเครื่องตาสาวครับบ่ได้มือล่วงอย่างเดียวครับเบิ้งครับเบิ้งท้ายเบิ้งหาง ผู้ใดหาแม่บอกโค้งสร้างใหญ่ๆสูงเกิน140กันแนะนำตัวนี้เลยครับ
จ้า
สูงยาวครับสายพัฒนาบ้านเขาจะ สูงยาวดีครับเอาย่างครับย่าง
ย่างเขาลูกปะ
หูดีแห้งครับเอาไว้ใส่กระยุหัน
<laughs>
จอดทันแล้วครับ
ตัวนี้นี่มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งแล้วจ้ะ
นี่ครับ เบิ่งครับเรียมโตงามแบงค์เท่าไหร่ครับแม่นี่
แม่นี่เปิดไปที่ 59,000 บาทจ้ะ
อ๋อบ่ซื้ออย่างที่ซื้ออย่างไหนครับ
<laughs>
59,000ได้แม่ท้องจักเดือน6 เดือน
แม่จ้ะ
สูง141ไหมครับ
จ้ะ
เราเพิ่งลูก2แล้วเบิ่งเลี่ยมเนื้อลำตัวเพิ่นครับ ถือว่าเป็นควายที่โอ้ พอซื้อแฮกมากๆเลยครับพอซื้อมากๆเลย นี่ครับเบิ่งบ่มีตำหนิเนาะราคานี่
บ่มีตำหนิจ้ะรับประกันตำหนิรับประกันท้องให้เลยจ้ะ
นี่ บ่มีตำหนิครับ พอซื้อแฮงครับตัวนี้เคลียร์โอเคครับตัวต่อไปครับ
จ้ะ
ครับน้องบีมตัวที่4เขาครับ
จ้ะตัวที่สี่ก็เป็นแม่ท้องนะจ้ะ
แม่ท้อง
แม่ท้องกับพ่อก้าวเจริญจ้ะ
จักเดือนครับ
ท้องได้หาเดือนแล้วจ้ะ
โอ้มีแต่ทองมันๆทองแก่ๆทั้งนั้นเลยครับ
แม่นจ้ะ
1 2 3นี่โอ้ยเอาไปตั้งฟาร์มเลยนะครับ นี่ครับเบื้องหน้าตาทางเขาสวยครับอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนสูงเท่าไหร่ครับ
แม่นี่เพิ่นสูงอยู่ที่135บวกลบจ้ะ
ถือว่าสายพัฒนาเขา เนื้อหนัง น้ำเนื้อน้ำตัวอ่างเลยครับแม่นี่เบิ้ง อ่างหนาเลือกกระดูกแข้งขาใหญ่ ถือว่าเป็นควายที่มีพันธุกรรมมาแล้วครับเบิ้ง เรียมเนื้อเริ่มตัวอัตลักษณ์เป็นกับมาดีเบิ้งครับเบิ้งไทยเบิ้งครับโอ้สวยเลยครับ นี่ครับ เอาย่างครับมาเนี่ย
อ่ะย่างปะย่างปะ
หนาอ้างลึก ส่วนสูงก็อยู่ในเกณฑ์สายพัฒนาเขาครับเบิ้ง ไทยกว้าง
เอามา
หูจนไม่อยากย่างหมดแล้วครับ
หู้จ้ะ
เบิ้งครับเบิ้งไทยครับนี่ครับเบิ้งไทยครับ นะอวยหนามาครับ
ปะลูกปะ มาเร็วมา
เห็นหญ้าแล้วบ่อยากกันย่างบันไดที่อยากกินตั้งหญ้าดิ นะครับ นั่นแหละครับสวย แบงค์อะไรครับแม่นี่
แม่นี่เปิดไปที่ 57,000 บาทจ้ะ
โอ้เงินแสนได้แม่ทองสองแม่นี่ครับแม่ทองเงี้ยๆอ้างๆนี่ต่อมาได้ครับ
จ้ะ
<laughs> ตัวละ4 50,000 50,000นี่มันก็ทอง5-6 เดือนไหม คุ้มบันนี่แหละครับ เบิ้งครับอ้างหนาลึกดีเลย โอเคครับตัวต่อไปเลยครับ
จ้ะ
ตัวที่หาเขาครับ
แม่จ้ะ
รายละเอียดเลยครับแม่นี่
ตัวนี้ผสมกับเจ้าสันพานรอบหนึ่งแล้วจ้ะ
ผ่านหนึ่งรอบ
แม่จ้ะ
สูงเท่าไหรครับนี่
สูงอยู่ที่139บวกลบจ้ะ
สูงใหญ่ดี
แม่จ้ะ
อีกหนึ่งตัวครับเบิ้งอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนครับตาแต้มแจ่มจำข้ออ่อง น่องขาวไม่ขาดขาที่ขางเบิ้งหนาๆครับตัวนี้เนื้อหนังหนาคือเขาครับเอาเบิ้งด้านข้างครับอันนี้
จ้ะ ลูกปะ
ถือว่าสายพัฒนาส่วนสูงมากขนาดนี้ก็ถือว่าดีครับ ยาว ลำเนื้อลำตัวยาวเลยครับเบิ้งครับนี่
จ้ะ
ขนเขาใหญ่ นี่ครับเบิ้งซูมให้เบิ้งคักๆครับ เอายางเลยครับอันนี้ยางวน
ลูกเดินเดินดู
ตัวนี้ล้อพันรอบเนาะ
แม่จ้ะ
นี่ครับ เบิ้งครับไทยกว้างๆแผ่นหลังเปๆครับ จอดทันแล้วครับ แบงค์เท่าไหร่ครับแม่นี่
แม่นี่เปิดไปที่ 42,000 บาทจ้ะ
พอซื้อแล้วครับพอซื้อ ส่วนสูงถือว่ามาดีครับแล้วเนื้อลำตัวดีเอาไปรุ่นพันรอบเอา
จ้ะ
นี่ครับ เพิ่นได้ลูกมาจากโตเงื้อแม่นี่
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งจ้ะแม่นี่
นี่ครับผ่านการมีลูกมาแล้วเด้อครับนี่
จ้ะ
นี่ครับผสมไปให้แล้วครับเบิ้งครับซูมให้เบิ้ง บกคักจังใดวิดีโอคอลมาครับหรือเขามาเบิ้งหน้าคอกก็ได้
แม่นจ้ะ
เขาเบิดแล้วเนาะครบทุกตัวแล้ว
แม่นจ้ะครบสุดตัวแล้วจ้ะ
ฝากเบอร์โทรโปรโมชั่นเฮาเนี่ยครับ
จ้าเบอร์โทรกระ082-679-1523จ้ะ
นี่ครับเบอร์น้องบีม
ปูมาสั่นคอกน้องบีมกะมีแถมเสื้อแถมมากะลิงแล้วก็จัดส่งฟรีถึงหน้าคอกหน้าหลักเลยเด้อจ้ะ
นี่ รับประกันตามนี้สากลให้คือเก่าครับ
แม่นจ้ะ
คือแนะนำจังใดกับเขามาเบิ้งอยู่ข้อครับเพราะว่าหลายตัว
จ้ะ
มีให้เบิ้งหลายตัวหลายราคาหรือมีเงินเท่าใดอยากให้หาราคาใดให้ก็ได้ครับโทรเข้ามาบอกไว้ว่ามีพอมีเท่านี้มีเท่านี้
แม่นจ้ะ
หาให้แน่ก็หาให้ได้ครับ
จ้าเบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์สอบถามกันได้เลยจ้ะ
เดี๋ยวผมขึ้น Facebook ให้น้ำขึ้นไลน์ให้น้ำครับ
จ้ะ
โทรมาสอบถามบ่ชัดเจนเลยกับวิดีโอคอลก็ได้ครับภาพนิ่งอยากให้ถ่ายส่วนใดเพิ่มเติมถ่ายกีบเล็บกีบเท้าอันใดเพิ่มเติมที่ผมไม่ได้ถ่ายเก็บให้ก็ได้ครับ
จ้ะ
โอ้ยืนงามยืนงามครับเมียนี่ เงินแสนหามาเอาไป3ตัวเลยครับทั้งเมียทองทั้งเมีย <laughs> คือต่อขาดทุนเลยเนาะวันนี้คือว่า โอเคครับ ฝากให้พี่น้องเขาเบิ้งกดไลค์กดแชร์ไว้ตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับขอบคุณน้องบีมครับ
ขอบคุณจ้า